สวัสดีครับจากร้านมุมเครื่องครัวนะครับวันนี้เราก็มารีวิวสินค้านะครับวันนี้เราจะมารีวิวสินค้าก็คือตัวพิมพ์บ้าบิ่นนะครับอันนี้เป็นพิมพ์บ้าบิ่นนะครับ ทำจากสแตนเลสนะครับ ไม่เป็นสนิมนะครับ เรามีมาทั้งหมด2แบบนะครับ แบบแรกนะครับจะมีขนาดอยู่ที่ ประมาณ4นิ้วนะครับ4 คูณ 4นะครับ แล้วก็แบบที่2จะมีขนาด5 คูณ 5 นิ้วนะครับ ความสูงโดยประมาณนะครับอยู่ที่ประมาณ1เซนนะครับ1เซนใช่ครับประมาณ1เซนทั้งคู่เลยนะครับ ทำจากสแตนเลสไม่เป็นสนิมนะครับ ใช้งานได้นานนะครับ ค่อนข้างแข็งแรงทนทาน ไม่ต้องห่วงเรื่องการใช้งานเลยครับ สามารถใช้งานได้นาน ถ้าใครสนใจสินค้านะครับสามารถกดเข้าไปดู ลิงก์ด้านล่างได้หรือว่ากดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆจากทางร้านนะครับ ครับวันนี้ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ